ที่บ้านแม่จิ๋มมีพื้นที่น้อยเพราะฉะนั้นปลูกพืชผักสวนครัวนี่แม่จิ๋มจะปลูกในกระถางค่ะทุกคนพริกของแม่จิ๋มที่เจอก็จะเป็นใบจุดใบด่างใบเหลืองใบหยิกใบงอที่เกิดจากเชื้อรา แล้วก็เพลี้ยมดค่ะแม่จิ๋มก็จะใช้สูตรนี้เป็นอีกหนึ่งสูตรนะคะในการบำรุงต้นพริกที่บ้านนั่นคือเปลือกกล้วยนั่นเองเพราะว่าในเปลือกกล้วยเขาจะมีวิตามินค่ะมีโปรตีนมีไนโตรเจนทำให้พืชใบเขียวแตกยอดใบดีนะเร่งกระตุ้นการออกดอกออกผลค่ะและความฝาดของเปลือกกล้วยนะคะก็จะมีสารแทนนินค่ะสารแทนนินนี้แหละที่จะช่วยป้องกันกำจัดยับยั้งโรคพืชที่เกิดจากเชื้อราใบจุดใบด่างใบเหลืองราน้ำค้างราสนิมนั่นเองค่ะเปลือกไข่นะคะก็จะมีฟอสฟอรัสมีโพแทสเซียมมีแคลเซียมแล้วก็มีกำมะถันและกำมะถันในเปลือกไข่นี่แหละนะคะจะทำให้พืชของเราออกดอกออกผลดกมากๆค่ะขั้วเหนียวทำให้ดอกไม่ร่วงแล้วก็จะทำให้ติดผลดกนั่นเองจ้าต่อไปค่ะถ่านนำไปทุบ ให้เป็นก้อนเล็กๆนะคะในถ่านเขาจะช่วยรักษาความชุ่มชื้นในดินนะมีฟอสฟอรัสมีแคลเซียมมีกำมะถัน มีโพแทสเซียมช่วยกระตุ้นการออกดอกออกผลทำให้พืชแข็งแรงโตเร็วกำจัดมดเพลี้ยหนอนแมลงป้องกันโรคที่เกิดจากเชื้อราในพืชต่อไปค่ะเกลือเริ่มทำกันเลยนะคะแม่จิ๋มก็จะนำเปลือกไข่นะคะลงไปตำหรือใครมีเครื่องบดก็บดให้ละเอียด ผสมเลยนะคะ ผงถ่านนะคะเทลงไปเลย1ถ้วยนะคะ เปลือกกล้วยนะคะ1ถ้วย เปลือกไข่บดนะคะ1ถ้วย ตามด้วยเกลือค่ะ นิดหน่อยนะคะ ก็สักประมาณ1ช้อนชากะกะเอาประมาณนี้นะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ ปุ๋ยชั้นเลิศนะคะบำรุงพืชผักสวนครัวหรือว่าไม้ดอกไม้ประดับนะคะเร่งดอกเร่งผลนะคะดกเก่งแทบหักนะคะคุณผู้ชมต้นแข็งแรงใบเขียวงามค่ะ ได้ปุ๋ยบำรุงชั้นดีแล้วก็นำไปโรยรอบๆโคนต้นนะคะหรือว่าในกระถางค่ะ 1-2 ช้อนโต๊ะนะคะเพียงสัปดาห์ละ1ครั้งหรือทุกๆ15วัน พืชผักสวนครัวต้นไม้ที่บ้านแม่จิ๋มงามนะแม่จิ๋มจะบอกเคล็ดลับนะคะ หลังจากที่แม่จิ๋มให้ปุ๋ยทุกครั้งแม่จิ๋มก็จะรดน้ำตามทันทีเลยค่ะ เพื่อให้น้ำเป็นตัวละลาย ปุ๋ยซึมลงรากเร็วๆ พืชเขาก็จะนำไปใช้ได้อย่างสะดวกและก็รวดเร็วค่ะ โป๊ยเซียนที่บ้านแม่จิ๋มนะคะ ออกดอกตลอดทั้งปีนะแม่จิ๋มก็จะใช้สูตรนี้สลับกับสูตรอื่นเหมือนกันนะคะทุกคน กำมะถันก็จะช่วยเร่งดอกค่ะ อุ้ยมดค่ะทุกคนมดในกระถางกล้วยไม้แม่จิ๋มนะคะ ตอนนี้อากาศมันชื้นนะคะ มดเขาก็จะหาที่อยู่ทำรังนั่นเองนะคะ และเขาก็เลือกกระถางต้นไม้กล้วยไม้แม่จิ๋มนั่นเองนะคะแม่จิ๋มก็จะมีสูตรง่ายๆนะคะ ในการกำจัดมดค่ะโดยการเตรียมน้ำ1 ลิตรนะคะ ก็น้ำส้มควันไม้ค่ะ อัตราการใช้น้ำ3 ลิตร ต่อน้ำส้มควันไม้ 1-2 ช้อนโต๊ะนะคะกะกะเอาค่ะ แต่ว่าจะใช้เยอะนะ เดี๋ยวพืชใบเหลืองได้ค่ะ แล้วก็น้ำยาล้างจานใช้เป็นสารจับใบนะคะ ประมาณ 1 ช้อนชา คนส่วนผสมให้เข้ากันแล้วก็นำไปฉีดพ่นทางใบเลย หรือว่าราดรดตรงที่มีมดนั่นเองค่ะทุกคน ไม่เป็นอันตรายต่อต้นไม้นะ น้ำส้มควันไม้ยังช่วยกระตุ้นให้รากแตกดีเดินดีกระจายดีด้วยนะคะ แล้วก็เร่งการออกดอกออกผลด้วยค่ะ เพราะในน้ำส้มควันไม้เขาจะมีกำมะถัน ซึ่งมดหนอนแมลงเพลี้ยเขาไม่ค่อยชอบนั่นเองค่ะ เราสามารถฉีดพ่นทางใบหรือว่าราดรดลงดินได้เลย แม่จิ๋มก็จะนำไปฉีดพ่นนะคะ ช่วยกระตุ้นเร่งการออกดอกมะนาวที่บ้านนะคะ สม่ำเสมอเลย ใบก็จะไม่หยิกไม่งอ ห่างไกลโรคแคงเกอร์นั่นเองนะคะ อย่าลืมทำสูตรนี้บำรุงต้นไม้ที่บ้านกันนะคะแม่จิ๋มหวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ และก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe สาคู Channel ด้วยนะคะ